เรื่องรถมือสองที่ อาร์ ดี ดี ครับ ไปกันแล้วหนึ่งลำนะครับ หลังจากที่ลูกค้าหากันมานะครับ นี่นะ ขายจริงส่งจริงนะครับ ขายจริงส่งจริง เหมาไปนะครับสิบกว่าคัน เหมาไปสิบกว่าคัน และนี่กำลังทยอยเข้ามาใหม่อีกแล้วครับ เป็น Vios หนึ่งจุดห้า Entry นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเริ่มต้น สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้า ใครที่สนใจรถมือสอง สภาพสวยไมล์แท้ ราคาจับต้องได้ถูกกว่าท้องตลาด อาร์ ดี ดี Car Center ตอบโจทย์ลูกค้าครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย สวยๆ แบบนี้เลย เราไปเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ รถทุกคันลูกค้าจะเห็นสภาพดิบนะครับ ก่อนนำไปปรับสภาพ ลูกค้าจะเห็นสภาพดิบก่อนนำไปปรับสภาพ หลังจากปรับสภาพแล้ว เราก็จะให้ลูกค้ามารับรถ และจัดจำหน่ายกันนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เจอกันเร็วนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากวันนี้จะรีบกลับบ้าน หนักมาหลายวันแล้วนะครับ เพิ่งปล่อยรถไปเมื่อตอนเช้านะครับ อีกหนึ่งคันนะ Vios นี่นะครับ ลูกค้ามีรถให้เลือกทุกรุ่นทุกแบบทุกไซส์ทุกขนาดนะครับ รุ่นนี้จะเป็นข้างในนี่จะเป็นพวกรถ SUV วี ไอ พี หรือว่าแนว วี ไอ พี Car นะครับ อย่างนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้น สี่แสน ห้าแสน นะครับ รถทุกคันผ่านการตรวจสภาพไมล์แท้ warranty ศูนย์นะครับ ไมล์แท้ทุกคัน warranty ศูนย์นะครับ รถมือสองแท้ รถมือสองแท้นะครับ คุณภาพจับต้องได้แน่นอนครับ อ่า ต่อเนื่องครับ แคปตอนเดียวนะครับ เมื่อกี้ลูกที่ลูกค้าเห็นออกเยอะๆนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้า ราคาเริ่มต้นเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่มีแวต จัดไฟแนนซ์นะครับ ผ่อนเดือนละ สี่พัน นิดๆ ตอนนี้รถที่น็อตไม่ขยับสภาพสวยนะครับ พร้อมใช้งานไมล์ สองแสนสอง เหลืออยู่แค่หนึ่งคันนะครับ เหลืออยู่แค่หนึ่งคันแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับ รออีกทีปีหน้าเลยครับ รถของเราเหมือนที่เราบอกนะครับ มาเร็วไปเร็ว เราขายหลายช่องทาง ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่เข้ามาดูทุกๆท่านเลยนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยได้มาไลฟ์นะครับ แต่หลังจากนี้จะมาไลฟ์ทุกวัน ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับอ่ะอย่างรุ่นนี้นะครับ สี่ประตู สองจุดสี่ เป็นตัวมิด สองจุดสี่ ตัวมิดแบบนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มีสีขาวสีเทานะ มีสีขาวสีเทา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตามสภาพตามเลขไมล์นะครับ ตามสภาพตามเลขไมล์อ้าว ต่อเนื่องครับ คันนี้เป็น Vios Vios เนี่ยจะเริ่มต้นเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Entry ปี ยี่สิบ เริ่มต้น สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวมิดก็มีนะครับ ราคาใกล้ๆกัน ก็เน้นย้ำเหมือนเดิมว่าขายตามสภาพตามเลขไมล์ ขายตามสภาพตามเลขไมล์อ่า แล้วก็มาดูอย่างรุ่นนี้ จะเป็นแคป โฟร์ wheel ปี ยี่สิบสอง ช่วงล่าง Super Flex รุ่นนี้นะครับ คาราเริ่มต้นเปิดมาแล้ว อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ซื้อสดก็ไม่มีแวต จัดไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ขอบคุณลูกค้าที่กดติดตามนะครับ คุณเอ่อ เดี๋ยวนะ ผมอ่านชื่อไม่ เดี๋ยวนะ ไม่เห็นชื่อ เดี๋ยวนะ เพิ่งกดติดตาม อ่าขอบคุณลูกค้าที่กดติดตามเข้ามาด้วยนะครับ ทั้งทางเอ่อบ้านแดงและบ้านดำ ทั้งทางบ้านแดงและบ้านดำอ่านี่ต่อเนื่องครับ ขายดีที่สุดชั่วโมงนี้นะครับ เต็นท์ซื้อราคาเดียวกันกับลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นรับประกันเรื่องคุณภาพของรถ รับประกันเรื่องคุณภาพของรถ รับประกันเรื่องราคา รับการรับประกันเรื่องหลังการขายนะครับ เราไม่ดีจริง เต็นท์ไม่มาซื้อที่เราเยอะแน่นอนครับ อย่างรุ่นนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาท ไมล์น้อยๆ หลักหมื่นยังมีนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าลูกค้าบอกว่ารับสภาพได้ ผมไม่ได้เน้นไมล์ผมเน้นไปใช้งาน สามแสนเก้าพัน บาทครับ ผ่อนนะครับ ไม่ถึง หกพัน ผ่อนไม่ถึง หกพัน นะครับ รุ่นนี้ผ่อนไม่ถึง หกพัน ลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย อ่ะแล้วก็มาดูรุ่นฮอตฮิตนะครับ ที่ขายดีนะครับฮอตฮิตที่ขายดีจะเป็น สี่ ประตู เกียร์ออโต้ สี่ ประตูเกียร์ออโต้เลขไมล์น้อยๆ หลักหมื่น ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาท สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสน เอ่อขออภัยครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่มีแวตนะครับ จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอนครับ ลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท อ่ะแล้วก็มาดูครับรถตู้ รถตู้นะ ตอนนี้ไมล์น้อยๆ สภาพดี เริ่มจะร่อยหลอแล้วนะครับ เริ่มจะร่อยหลอแล้ว เริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นหกพัน ซื้อสดราคานี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า ออโต้เริ่มต้น เก้าแสนเก้าหมื่น สองพัน รถตู้นะครับ มีข้อดีเลย คือป้ายฟ้าแท้ ไม่มีชนหนักตัดต่อกรอไม้พลิกคว่ำจมน้ำ รถทุกคันมีวารันตีศูนย์นะครับ รถทุกคันไมล์แท้นะครับ รถทุกคันมือสองแท้ เพราะเราคือตัวจริงเรื่องรถมือสองครับ การันตีจากอะไรครับ การันตีจากยอดขาย เราขายหลายช่องทาง เพราะฉะนั้นยอดขายแต่ละเดือนของเรากล้าการันตีว่า ค่อนข้างจะเป็นที่ตอบรับของลูกค้าที่ซื้อไปใช้งาน ซื้อไปใช้ในบริษัท หรือว่าซื้อไปขายต่อได้หมดเลยนะครับ ราคาตอบโจทย์ คุณภาพรถโอเค ได้รถปีใหม่ๆ หน้าใหม่ๆ เราบริการกันสามสาขานะครับลูกค้า สาขาแรกที่ผมยืนอยู่อยู่ที่โกดังบางนานะครับ สาขาแรกอยู่ที่โกดังบางนา นัดดูรถกับผม ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามเก้า หกเก้าหนึ่งเก้า นะครับ goddi offee ยินดีให้บริการนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามเก้า หกเก้าหนึ่งเก้า อ่าอย่างบางคนบอกว่า โอเค ฉันไม่ค่อยชอบโตโยต้ายกสูง ฉันอยากได้อีซูซุเรามีนะครับ เลขไมล์แสนนิดๆนะครับ รถ warranty ศูนย์ อีซูซุกับโตโยต้าสองคันนี้ต่างกันยังไง ถ้าโตโยต้าปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะครับ จะได้เบาะผ้านะครับ ไม่มีกล้องถอย ไม่มีแอร์หลัง แต่ได้เรื่องคุณภาพของรถ maintenance ระยะยาว เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย อึดถึกทน เติมน้ำมันก็โอเค แต่ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบประหยัดประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แบบนี้ ไมล์แสนสอง รถสวยแบบนี้ ได้เบาะหนังแล้ว ยางใหม่ แม็กใหม่นะครับ ของเหลวถ่ายให้เรียบร้อย ตามรอบตามระยะ เพราะเราเช็คศูนย์ทุกคัน มีแอร์หลัง มีกล้องถอย ตัว Z Highlander เกียร์ออโต้เหมือนกัน คันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ Isuzu หนึ่งจุดเก้า Highlander สภาพสวยพร้อมใช้งานแบบนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถ้า Toyota เกียร์ออโต้สี่ประตูตัวเริ่มต้นแบบนี้ แม็กใหม่ยางใหม่ของเหลว เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาท ใกล้เคียงกันครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบแบรนด์ไหนได้เลย คุณภาพพอกันนะครับผม ต่อเนื่องครับ ไหนๆก็มาถึงรถราคาพิเศษแล้ว ผมจะแนะนำรถราคาพิเศษสักหนึ่งคัน จะเป็นรุ่นนี้นะครับ สามทอผู้เท่านอหนู สามศูนย์หกหนึ่ง เป็นรถ Smart Cab สองจุดสี่ อี ลูกค้าอยากดูรถรุ่นไหน ซักทายสอบถามได้นะครับ Smart Cab สองจุดสี่ อี รถมีเฉี่ยวบ้าง มีเก็บงานสองชิ้น รถสีขาว ไมล์เจ็ดหมื่น ฟิล์มลอกผมจัดการให้ คันนี้ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ ซื้อสดไม่มีแวต ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คันนี้ยางปี สองพันยี่สิบห้า อ่ะเดี๋ยวเปิดดูข้างหน้ากันนิดนึงครับ อันนี้ รถนะครับ หน้าเดิม คานเดิมนะครับ ไม่มีขยับ มีเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงแท้นะ จิก จิกเล็บจิกดูโอเคนะ แต่ว่ามีรอยแบบสะเก็ดหินบ้างนะครับ แต่ราคาตอบโจทย์ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง Smart Cab สองจุดสี่ อี หน้าเดิมหลังเดิมแบบนี้นะครับ ราคาเพียง ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ ซื้อสดไม่มีแวตนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์นะครับ ได้ทุกสถาบันชั้นนำทางการเงินนะครับ รถก่อนหน้านี้ที่ผมมารีวิวหรือมาไลฟ์สดนะครับ ลูกค้าดู จากที่เคยเต็มลานตอนนี้เริ่มร่อยหรออีกแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับ รถที่เรามีเติมกันทุกเดือน ทุกเดือน มาเยอะไปเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าเห็นว่ารถมาแล้ว ราคาดีๆ ไม่รีบคว้าไม่รีบจอง เรียบร้อยครับ ไม่ทันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญซื้อสดของเราทุกคันตรงนี้นะฮะ ไม่มีแวต ลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ถ้าเครดิตดีแล้ว ฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยาก เรามีสถาบันชั้นนำทางการเงินรองรับนะครับ ขออย่างเดียวว่าให้ลูกค้าอาชีพชัดเจน แม้กระทั่งรถตู้ก็ออกไม่ยาก อ่ะอย่างคันนี้ รถสวยแบบนี้นะครับ ทะเบียนนี้ สามแสนเก้าพัน ไมล์สองแสน รถสวยเลย ซื้อได้ สามแสนเก้าพัน ซื้อได้เลย น็อตไม่มีขยับนะครับ รถล้างทำความสะอาดอย่างเดียว น็อตไม่มีขยับ คันนี้ สามแสนเก้าพัน แคปหน้าจอแล้วส่งมาได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาดูรถ จองออนไลน์ โอนเข้าบัญชีเดียวกันกับเล่มรถนะครับ คือบริษัทอาคเนย์แคปิตอล ลูกค้าสนใจคันนี้อยากได้ สามแสนเก้าพัน บาท ลูกค้าบอกว่าฉันต้องการไปโอนเอง ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มครับแต่ลูกค้าบอกว่าฉันไม่สะดวกเธอไปโอนเล่มที่ขนส่งให้ฉันเลยนะ เพิ่มเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทครับจบราคานี้เลย จบราคานี้เลย รถเรานะครับมีให้เลือก ทุก segment นะครับเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่เก๋งไฮบริด ตอนเดียวเกียร์ธรรมดาตอนเดียวเกียร์ออโต้ นะครับ โตโยต้า อีซูซุ อีซูซุ Smart Cab ก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับปี สองพันยี่สิบ คาดการณ์นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ตามสภาพตามเลขไมล์เลยครับ แบบนี้นะ อีซูซุนะ สวัสดีครับพี่ทักทายสวัสดีครับทุกคนเลยครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามและ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นช่องทาง บ้านดำ บ้านดำผมก็รบกวนนิดนึง ไอ ดี ไอ ดี หรือว่าลิงก์ด้านหน้ามีเบอร์มีอะไรเรียบร้อยนะครับลูกค้าสามารถนัดดูรถกับผมได้ทุกวันหรือว่าถ้ายังไง ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามเก้า หกเก้าหนึ่งเก้า ยินดีให้บริการครับลูกค้า มี Ford ไหมครับอ่า Ford ไม่ค่อยมีนะครับลูกค้าเนื่องจากเป็นรถหน่วยงานพอเราเป็นรถหน่วยงานแล้ว Ford ยี่ห้อ Ford เราจะไม่ค่อยมีเราจะ เน้นรถ รถนะครับที่ ดูแลรักษาง่ายศูนย์ศูนย์เยอะก็อาจจะเป็นพวกโตโยต้าอีซูซุอะไรอย่างเงี้ยครับลูกค้า ทักทายบ้านแดงขอบคุณมากนะครับ เนี่ยอย่างรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท ออโต้ก็เก้าเก้าสองตามสภาพตามเลขไมล์นะครับลูกค้า ตามสภาพตามเลขไมล์ยังพอมีให้เลือกอยู่นะครับ ยังพอมีให้เลือกอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นมาเร็วได้เร็วมาช้าได้ช้าครับ ไม่ทัน ไม่เป็นไรลูกค้าสามารถจองออนไลน์เข้ามาบัญชีเดียวกับบริษัทนะครับ ซื้อไฟแนนซ์ ราคาต่ำกว่า สี่แสน ก็ สามพัน นะครับ เกิน สี่แสน ก็ ห้าพัน ซื้อสดก็ ห้าพัน บาท รถลูกค้า ไม่ประสงค์จะให้ไปเก็บงานให้ก็เบิกใบเคลมสามารถเอาไปเคลมเองได้เลยใน อู่เครืออินทรประกันภัย แต่ลูกค้าให้เราเก็บงานให้ลูกค้าบอกไม่รีบ เราก็จะเก็บงานให้อย่างสวยงามเรามีการล้างสปาเต็มระบบอยู่ตรงบริเวณนู้นนะครับ ลูกค้าก็พร้อมใช้งานได้เลย เดี๋ยวมารีวิว คันนี้กันนิดนึงนะครับลูกค้า คันนี้จะเป็นสี่ประตู เกียร์ออโต้ นะครับ สี่ประตูเกียร์ออโต้ สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ อ่า เลขไมล์สองแสน รถน็อตเดิมบางไม่มีขยับได้ตัวมิด สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันครับลูกค้าแคปหน้าจอ จองได้เลยคันนี้ผมกล้าการันตีว่าจองได้เลยรถสวยจริงๆนะครับ รถสวยมาก หน้าเดิมหลังเดิมรับประกันโครงสร้างครับ มีริ้วรอยแค่เฉียวหน้ามานะครับ เนี่ยครับลูกค้า สวยแบบนี้เลยสวย แบบนี้เลยนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับเครื่องไม่มีเยิ้มนะเครื่องไม่มีเยิ้ม มีรอยฝุ่นรอยอะไรบ้างนะครับ ใช้งานค่อนข้างทรหดอดทนหน่อยนะครับ แต่รถรับประกันครับ โครงสร้างเดิม เช็คศูนย์ทุกระยะไมล์แท้มือสองแท้ ซื้อรถที่เราไม่มีผิดหวังที่สำคัญมีรับประกันหลังการขายให้อีกต่างหาก ซื้อสดราคานี้เลยครับ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นิดๆนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย วีออสตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะครับเข้ามา หกสิบเจ็ดสิบ คันตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ สิบ คัน ยังไงลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ สนใจนัดมาดูรถได้ทุกวัน ระหว่าง รถยังมีอยู่ อ่านี่อย่างคันนี้นะครับ รถรอจะปล่อยแล้ววันอาทิตย์ สวยๆแบบนี้เลย รอปล่อยแล้วนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเหมือนกันนะครับสำหรับคันนั้นนะ รถสวยๆราคาประหยัดประหยัดซื้อทั่วไปอยู่ประมาณ สี่แสน กลาง สี่แสน ต้น สี่แสน ปลายสำหรับเจ้า สองจุดสี่ ตัวมิดเกียร์ออโต้ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าได้รถ ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทหน้าเดิมหลังเดิมท้ายเดิมไมล์แท้มี warranty ศูนย์ ยางใหม่แม็กใหม่ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้แล้วเรียบร้อย ควรซื้อครับ ควรซื้อ สนใจก็ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สาม เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า ซื้อสดไม่มีแวตจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ ลูกค้านัดดูรถได้ทุกวันเรามีให้บริการสามสาขานะครับตรงนี้ จะอยู่ติดถนนบางนาตราดด้านหน้า จะอยู่ไบเทคเลยไบเทคประตูสุดท้ายเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับจะเจอโกดังรถ อาร์ ดี ดี ข้างหน้าจะเป็นพระปันปีหลวง เป็นรูปท่านนะครับแล้วก็จะเป็นร้านป้ายไวนิลใหญ่ๆแต่เราเป็นโกดังรถใหญ่มากจุรถได้เกือบพันคัน สาขาที่สองจะอยู่บางพลีติดกับแยกคลองขุดข้างธนาคารกรุงกรุงเทพนะครับ สาขาที่สาม search คำว่า ดี ดี Auto แต่เป็น อาร์ ดี ดี Car Center จะเห็นป้ายใหญ่ๆ อยู่ที่เส้นกาญจนาภิเษก ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะครับ ไม่สะดวกเข้ามาดูรถวิดีโอคอลต้องการรูปรถเพิ่มเติมได้ตลอดครับ สามารถ add ไอ ดี บ้านเขียวผม หรือว่า ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามเก้า หกเก้าหนึ่งเก้า ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามเก้า หกเก้าหนึ่งเก้า เน้นย้ำนะครับลูกค้า ช้าอดหมดนะครับ ลูกค้าลังเลว่าเอ้ยเดี๋ยวเข้ามาอีกเยอะแน่ ไม่ทันเนี่ยเฉพาะไม่ทันเนี่ย ที่เสียใจเนี่ยหลายท่านแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นอยากฝากลูกค้านิดนึงครับอยากได้รถมือสอง ที่คุณภาพตอบโจทย์ มือสองแท้ไม่แท้มีวารันตีศูนย์ ที่สำคัญซื้อสดไม่มีแวต รถเช็คศูนย์ทุกระยะแล้วเป็นตัวจริงเรื่องรถมือสองจากยอดขาย ลูกค้าไม่ซื้อจริงๆเลยเหรอครับ สนใจนะครับอย่างที่ผมบอก ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามเก้า หกเก้าหนึ่งเก้า ผม goddi offee ดูรถเป็นเน้นรถสวยรถมือสองแนะนำรถแคป สองพันยี่สิบ ตัวเตี้ย หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ตอนนี้ไม่มีครับลูกค้า รถตู้มีครับคุณชายคุณชัด รถตู้นะครับ เลือกซื้อได้ทุกคันเลยป้ายฟ้าแท้ไม้แท้เบาะสามแถวพิพัฒน์พงศ์ ป้ายฟ้าแท้ไม้แท้เบาะสามแถวพิพัฒน์พงศ์เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดามี เกียร์ออโต้มีเกียร์ธรรมดามีเริ่มต้น แปดแสนเก้าหมื่นหกพัน ครับ จัดไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับทุกราคา เครดิตดีฟรีดาวน์ทุกราคา นะครับถ้าจัดไฟแนนซ์ยอดกู้ได้ท่วมๆสนใจก็ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามเก้า หกเก้าหนึ่งเก้า เน้นย้ำเรื่องเบอร์ติดต่อนิดนึงนะครับลูกค้า เพราะลูกค้าหลายท่านยังไม่ได้ติดต่อมาแล้วก็พลาดโอกาสเสียโอกาส สำหรับรถดีๆคุณภาพดีๆรถสวยๆที่พร้อมให้ลูกค้าใช้งาน ใครที่มองหารถมือสองพร้อมใช้งาน รถคุณภาพเกรด เอ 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 รถที่ได้รับการตรวจสภาพแล้วเรากล้าการันตีนะวันนี้เลยนะครับเลขไมล์ สองแสนเลขไมล์สองหมื่น ต่างกันแค่เลขไมล์คุณภาพรถเท่ากันครับ เพราะรถของเรา เน้นย้ำครับไม่มีตัดต่อกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำ รถนะครับไม่มี ไม่มีที่จะลูกค้าสามารถจะหาข้อ ตำหนิติดมันจะมีตามราคาอยู่แหละครับตามเรทตามเรทราคาอยู่ตามคุณภาพอยู่อย่างรุ่นนี้ Majesty หนึ่งล้านสามแสน หนึ่งล้านสามแสนอย่างรุ่นนี้อ่ะเกรด A สองจุดสี่ ตัวมิดสีเทา สีบรอนซ์เงิน ที่ลูกค้าหาหากันอยู่นะครับ สี่สี่สี่ เกรด A อ่าเกรดเราลงมาก็ สามเก้าเก้า อ่าอย่าง Smart Cab นี่ขายแล้วนะครับ คันนี้ สามแสนเก้าพัน สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ขึ้นอยู่กับสภาพและเลขไมล์คันนี้ สองสี่เก้า ครับ รุ่นนี้ สองสี่เก้า สองแปดเก้า ขึ้นอยู่กับสภาพกับเลขไมล์ลูกค้าหารุ่นนี้อยู่ ผมมีนะครับ หนึ่งจุดเก้า ปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดา สปาร์ค หลังคาซิตี้บอย เลขไมล์สองแสน รถสวย น็อตไม่มีขยับ เคลมนิดเดียว สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ รถถ้าลูกค้าซื้อสดไปจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น นะครับ รุ่นนี้ หนึ่งจุดเก้า สปาร์ค รถลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้ที่ สามแสนสี่หมื่น นะครับ ได้แม็กใหม่ยางใหม่ warranty ศูนย์ ทุกอย่างเอกสารลงเล่มให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคา ไม่ว่าจะเป็นเสริมแหนบ เราจัดการให้ครับลูกค้า แล้วก็รุ่นนี้นะครับที่ฮอตฮิตที่ผมบอกว่าเข้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน ตอนนี้เหลือไม่ถึง สามสิบ คันนะครับ ทั้งเต็นท์ทั้งผู้ใช้ทั้งบริษัททั้งทุกอย่าง รีบมาซื้อรีบมาใช้รีบมาจับรีบมาจอง รถสวยๆ สภาพดีๆ มาก่อนคัดก่อนได้ก่อนนะครับ รุ่นนี้เปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Smart Cab สองจุดสี่ อี สวยขนาดนี้ลูกค้าไม่เอาเหรอครับ รถหน้าหลังเดิมนะครับ เครื่องเกียร์ดี มี warranty ศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามเก้า หกเก้าหนึ่งเก้า ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามเก้า หกเก้าหนึ่งเก้า วันนี้ต้องขออนุญาตทุกๆท่านด้วยครับ พอดีทางแม่บ้านจะรีบกลับบ้านนะครับ ลาไปก่อน ยังไงวันนี้ก็ขอให้ลิเวอร์พูลชนะมาร์เซย์แล้วก็เข้ารอบต่อไปครับ สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านขอบคุณคุณกาญจนาวลีด้วยครับ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ